คลิปนี้จัดกระบะแบรนด์หลักเข้ามาใหม่อีกแล้วสำหรับคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับ 1.9 ตัว Z Patrick นะคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,900 เป็น 10 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้และเป็นตัวท็อปสุดเลยนะเป็นสภาพแรกรับนะเรายังไม่ได้ล้างไม่ได้เก็บงานใดๆเพิ่งมาจอดสดๆร้อนๆเมื่อกี้ตัวเบาะนะเป็นเบาะหนังนะครับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยพวงมาลัย multi คันนี้เลขไมล์ใช้งานอยู่ 150,000 โลเท่านั้นมาพร้อมจอทัชสกรีนมี navi นะครับคันนี้ก็กล้องมองหลังครบนะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้และสำหรับคันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวนะครับที่บังนะครับสัมภาระนี่ที่ปิดสัมภาระด้านท้ายให้ด้วยนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับหรือสนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือ2ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องท็อปรถกระบะมือ2นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัททออโต้อยู่ซอยสุวินทวงศ์นะครับ1/1มีนบุรีกรุงเทพนะครับวันนี้นะครับผมจัดกระบะเข้ามาให้ใหม่อีกแล้วสำหรับค่ายอีซูซุกันสำหรับคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับ 1.9 ตัว Z Patrick นะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเครื่อง 1,900 นะเป็นรถปี 2019 เลยนะครับคันนี้เลขไมล์ใช้งานนะครับ 150,000 โลเป็นรถหน่วยงานนะครับรถบริษัทปลดระวางมานะครับมือเดียวป้ายแดงแล้วก็กุญแจสำรองครบ2ดอกนะคันนี้นะใครที่สนใจนะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนคันนี้น็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับเลยเหลือแค่ล้างทำความสะอาดเก็บงานให้นะคันนี้เรายังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี้เลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถฟังก์ชันออปชันแล้วก็โครงสร้างเนี่ยเป็นไงเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆรับชมในคลิปนี้กันนะสำหรับตัวรถมาที่ด้านหน้ากันก่อนนะตัวรถเนี่ยเขาจะได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินสำหรับตัว Z Patrick เนี่ยเขาจะได้มาเป็นไฟหน้าแบบ Full LED แล้วนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับเป็นแบบ LED มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแล้วกระจังด้านหน้าได้มาเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมรับประกันนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนนะของเรานะทางบริษัทเรามีบริการตรวจรถให้นะครับ215 จุดจากบริษัทกลางนะครับก็มีใบเซอร์ออกการันตีให้นะรับประกันรถสวยแน่นอนคันนี้นะครับราคาเนี่ยผมเปิดให้เลย 539,000 บาทนะครับคันนี้ฟรีดาวน์จะตกผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจนะอยากเป็นเจ้าของ4ประตูออโต้แบบนี้รีบติดต่อเข้ามานะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 เดี๋ยวผมพารับชมโครงสร้างรายละเอียดกันนะสำหรับคันนี้นะครับก็โครงสร้างหรือว่าพวกน็อตเนี่ยเดิมทุกจุดในส่วนของพวกช่วงล่างอะไรเนี้ยเดี๋ยวเราล้างสปาเก็บงานให้นะครับในส่วนของล้อแม็กเขาจะได้มาเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับคันนี้เป็นล้อแม็ก18 นิ้วเลยแล้วก็คันนี้เป็นยางเดิมติดรถมาเป็นยาง Bridgestone นะครับปี 2025 นะครับยางใหม่นะครับ4เส้นเลย 2025 เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆนะช่วงลงช่วงล่างบอดี้สวยนะคันนี้เดี๋ยวล้างทำความสะอาดเนี่ยแล้วก็เก็บงานเล็กๆน้อยๆเนี่ยสวยแล้วแน่นอนนะครับพวกยางเนี่ยแทบไม่เปลี่ยนเลยนะยางใหม่4เส้นกระจกข้างนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยโลโก้ด้านข้าง Hi-Lander ครบมือเปิดเนี่ยเขาจะได้มาเป็นสีโครเมียมนะครับคันนี้มาพร้อม Smart Entry กุญแจเป็นแบบ keyless ฟิล์มนะฮะเดี๋ยวเราติดให้ใหม่รอบคันทั้ง4บานเลยแล้วลูกค้าสามารถแจ้งได้นะครับอยากได้เป็น เปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเท่าไหร่อยากได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแจ้งผมมาได้เลยนะเดี๋ยวพามาดูในส่วนของภายในกันนี่ภายในก็จะมีฝุ่นมีอะไรตามการใช้งานนะครับเรายังไม่ได้ล้างไม่ได้สปาเลยรถคันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นรถจอดนะตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้นะปรับใช้งานได้ตามปกติแล้วดูในส่วนของพวกเนี้ยเดี๋ยวเราให้ช่างนะครับเขาใส่ให้ตัวนี้ช่างน่าจะถอดออกมานะดูพวกฟิวพวกอะไรพวกนี้นะด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปรับระดับไฟด้านหน้านะพวกฝุ่นอะไรพวกนี้ทั้งช่างของเราเก็บงานให้นะตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะอันไหนที่เราต้องแก้ไขเนี่ยเราแก้ไขให้นะครับกระจกปรับพับไฟฟ้าสวิตช์ off run ครบแล้วก็มีตัวโหมดลงที่ลาดชันให้นะในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ 150,000 โลเท่านั้นนะครับแล้วก็เนี่ยใบนะครับตัวนี้ก็โอ้โหเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันทุกระยะเลยนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับรถสวยนะคันนี้น็อตเดิมไม่มีขยับทั้งคันนะแล้วก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ย เป็นหน้าจอแบบ touch screen แล้วนะครับมี navi ด้วยสำหรับตัวท็อปเนี่ยเขาจะมี navi ให้แล้วก็มาพร้อมกล้องมองหลังนะกล้องมองหลังมีอันนี้คือผมเปิดฝาท้ายอยู่นะครับตัวนี้มีกล้องมองหลังเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับหน้าจอเป็น touch screen นะหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวแอร์เนี่ยเขาเป็นแบบดิจิตอลตัวแอร์เนี่ยสามารถปรับเป็นออโต้ได้มาพร้อมเกียร์ออโต้มี shift lock ให้ครบนะมีรูเสียบ power outlet ด้านตรงนี้ให้ด้วยนะฮะด้านนี้นะครับในส่วนของตัวที่เก็บสัมภาระตรงนี้ก็จะมีรูเสียบ power outlet ให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ book service เอกสารทุกอย่างอยู่ครบเลยคันนี้อะไรอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับอันนี้ใบสคบอันเก่าหรือว่าอะไรไม่รู้นะคันนี้ 539,000 นะในส่วนของพวกภาษีพรบพวกนี้เราก็ต่อให้นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,900 นะถุงด้านบนเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะเจ้าของเก่าก็ถือว่าใช้งานน่ะไม่ช้ำรถไม่ช้ำนะก็จะมีฝุ่นมีอะไรตามการใช้งานอยู่แล้วรถน่าจะยังไม่ได้ล้างอย่างเดียวนะไฟส่องสว่างติดครบนะฮะหลังคาไม่มีรอยดำรอยด่างหลังคาสวยนะครับถุงคลุมยังอยู่ครบนะแล้วดูนะครับเลขไมล์ 150,000นะแต่ดูตัวเบาะนะฮะไม่มีช้ำไม่มีเหี่ยวย่นเลยนะครับคันนี้รีวิวให้ดูแบบสภาพแรกรับเลยนะที่วางพักแขนที่วางแก้วน้ำครบตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราดูในส่วนของโครงสร้างกันนะสำหรับโครงสร้างนี่นะพวกซอกเนี้ยของเรานะครับก็มีการทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะคันนี้น่าจะเป็นรถจอดนะจอดมันจอดส่วนใหญ่นะครับรถจอดหลังๆเนี่ยน่าจะจอดแรกๆอาจจะใช้งานปกติแล้วก็หลังๆน่าจะจอดนะครับนี่แล้วดูเม็ดอาร์คนะครับผมรับประกันรถสวยโครงสร้างเกรด A ทุกคันที่บริษัทเรามาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้นะถ้ารถไม่สวยนะผมการันตีให้นะตรวจไม่ได้5ดาวแน่นอนอันนี้รถสวยตรวจการันตี5ดาวแน่นอนนะครับ ในส่วนของซอกพวกนี้นะครับเราก็ทำความสะอาดเก็บงานให้นะหัวน็อตสวยใสนะครับไม่มีรอยแกะรอยขยับนะสีเดิมแบบนี้นะฮะกุญแจเป็น smart keyless แบบนี้นะฮะ กุญแจเป็น keyless นะมีกุญแจให้ครบ2ดอกกระจกไฟฟ้านะครับออโต้ บานคนขับมี central lock ด้านนี้ก็จะตัดด้วยกับสีดำ piano black แผงประตูพวกนี้ก็เดิมๆโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะเดี๋ยวพาดูด้านหลังกันนะฝั่งผู้โดยสารนะครับตัวนี้ก็ตัวเบาะเป็นเบาะหนังเหมือนกันอันนี้ก็คือมีฝุ่นมีอะไรตามการใช้งานนะครับเรายังไม่ได้ล้างมีที่วางแก้วน้ำให้2ตำแหน่ง หลังคาเนี่ยสะอาดสะอ้านแอร์เย็นทุกอย่างมีที่วางพักแขนครบนะครับโครงสร้างเป็นไงนี่นะฮะโครงสร้างสวยนะครับอันนี้คือสปอตเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับนี่เห็นไหมครับสปอตเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับมีครบนะไม่มีแบบรอยหายเม็ดอาร์คหายหรือว่าทำใหม่ใดๆนะรถสวยโครงสร้างเดิมๆคันนี้เกรด A นะครับ539,000ผ่อนฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละ 9,000 เท่านั้นนะครับให้ดูด้านท้ายกันนี่ตัวนี้ได้ปี 19 นะครับสำหรับตัวนี้ไฟท้ายเป็นแบบ LED แล้วคันนี้นะเจ้าของเก่านะเขาจะติดตั้งในส่วนของตัวปิดฝาท้ายมานะเป็นเหมือนระบบไฮดรอลิกตัวนี้นะปิดฝาท้ายมาสำหรับแบบขนของแล้วก็จะปิดลงมาได้นะครับกันแดดกันฝนอะไรพวกนี้ได้หมดแม็กไลเนอร์นะตัวนี้ก็ไม่ได้บรรทุกหนักเลยนะอันนี้คือไม่มีรอยแตกหักนะมีแค่พวกฝุ่นพวกอะไรตามการใช้งานแล้วดูฝาท้ายนะเดิมสนิทเลยคันนี้ ฝาท้ายนะครับน็อตเดิมไม่มีแกะไม่ถอดสีฝาท้ายเดิมๆไม่เคยทำสีนะฮะฝาท้ายเดิมๆครับไม่เคยทำสีทุกอย่างเดิมๆ body สวยนะถ้าใครสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับรีบติดต่อเข้ามาอันนี้เป็นระบบไฮดรอลิกนี่ผมปิดก็จะเป็นแบบนี้นะผมปิดมันก็จะเป็นแบบนี้นะอันนี้คือเมื่อกี้ผมปิดแล้วนะครับก็จะสามารถนะครับ ปิดฝาท้ายได้กันแดดกันฝนได้ครบเลยตัวนี้นะฮะเหลือเก็บงานให้คันนี้สวยแน่นอนยางไม่ต้องเปลี่ยนนะเหลือทำความสะอาดชุดใหญ่ให้เลยดูดฝุ่นอะไรทุกอย่างให้ใหม่หมดนะฮะกระจกแท้เดิมนะตัวนี้น่าจะเป็นฟิล์มนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนฟิล์มให้ นะฮะด้านนี้เหมือนกันโครงสร้างเป็นไงนะโครงสร้างสวยครับรับประกันรถเดิมนะน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยถอดรอยขยับนะเม็ดอาร์คด้านบนนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับทุกอย่างเดิมๆนะแบบนี้เลยนะถ้าใครสนใจนะครับรีบจัดรีบจองได้นะครับเสา A พวกนี้เห็นไหมตัวแก้มด้านซ้ายด้านขวาด้านในนะครับไม่มีเคยทำสีนะแก้มเดิมนะประตูเดิมกระจกแท้เดิมทุกบานด้วยครับนะ sealer รถสวยๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะราคาไม่ได้สูงเกินไปราคากลางๆแต่พี่ได้รถสวยเกรด A แบบน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะเลยนะครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กัน มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ DDI Blue Power นะครับขนาด 1,900 cc นะครับ150 แรงม้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้ก็สำหรับเครื่องยนต์เรายังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดนะครับมีแต่ฝุ่นนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าดูได้นะครับไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับรับประกันรถสวยเกรด A แบบนี้นะครับคานพวกนี้นะครับคานลงคานหน้าหม้อน้ำทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับคานหน้าสีเดิมไม่เคยการทำสีนะครับแล้วก็ซับด้านในหม้อน้ำพวกนี้คานด้านหน้าด้านในพวกนี้เดิมๆนะครับนะคันนี้สวยนะครับโครงสร้างสวยทุกจุดเลยนะครับนี่เพจเดิมนะครับ พวกนี้เพจอะไรพวกนี้เดิมๆจากโรงงานซอกด้านในนะครับอันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะครับเนี่ยพวกนี้ด้านในเดี๋ยวเราก็ล้างทำความสะอาดให้หัวน็อตสวยใสนะครับดูได้นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูหัวน็อตไม่มีรอยขันรอยแกะรอยขยับนะแผ่นกันความร้อนด้านบนสภาพกริบๆไม่มีกรอบไม่มีร่อนหรือตกท้องช้างนะครับข้อคำเตือนสติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบๆนะด้านฝั่งนี้มีระบบเบรก ABS นะครับเดี๋ยวเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้ดูแลในส่วนของพวกแบตเตอรี่ให้ใหม่หมดนะด้านนี้เหมือนกันนะหัวน็อตสวยใสเดิมๆไม่มีขยับไม่มีรอยแกะ sealer เดิมๆแบบนี้นะถ้าใครสนใจนะครับกับคันนี้เลยเป็นเจ้า Isuzu D-Max นะครับ 1.9 ตัว Z Classic เป็นตัวท็อปสุดนะครับเครื่องยนต์ 1,900 ปี 2019 คันนี้เลขไมล์ใช้งาน 150,000 โลกับราคานะครับ 539,000 เท่านั้นนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์จะตกผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 กว่าบาท นะตลอดอายุสัญญาเลยนะครับ ใครที่สนใจ อยากจัดฟรีดาวน์อยากจัดไฟแนนซ์นะครับ ถ้ามีงบดาวน์นะค่างวดก็จะถูกลงนะใครอยากจัดไฟแนนซ์หรืออยากซื้อสดได้นะครับ ทางเรามีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับอยากจัดไฟแนนซ์นะครับของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 4 ปี 2.79%เท่านั้นนะฮะมีบริการตรวจรถให้ 215 จุด มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี 10,000 กิโลเมตรนะครับ ใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไว้ใช้งานเดี๋ยวล้างเก็บงานปรับสภาพให้ราคานี้นะครับ พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่หมด รับรองว่าสวยแน่นอนคันนี้กับ Isuzu D-Max 1.9 Z Patrick นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อหาผมที่เบอร์ 062-269-0550 นะครับ หรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ID ไลน์ด้านล่างนะครับ ก็สามารถติดต่อหาผมขอดูรูปรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมได้นะสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวมาอัปเดตรถกระบะสวยๆแบบนี้ ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ